ป้าซี เพราะท่านร้องขอความเมตตาหรอกนะ คนในตระกูลถึงได้ฝืนใจไว้ชีวิตเขา ท่านว่าขยะอย่างนี้มีคุณสมบัติอะไรเป็นลุงเขยข้า นี่เจ้า แบลหากไม่ใช่ประมุขสีและเขาเป็นคนรู้จักกัน เกรงว่าตอนนี้เขาคงถูกขังเอาไว้ในคุกใต้ดินเฉกเช่นสุนัขแล้วล่ะ เฉิน เฉินเอ๋อ เหตุใดถึงเป็นเจ้า เจ้าหนีออกมาจากตระกูลลั่วแล้วงั้นหรือ ตระกูลลั่วถูกจัดการเรียบร้อยแล้วครับ ข้ามาที่นี่เพื่อพาพวกท่านกลับไป เฉินเอ๋อเป็นเจ้าจริงหรือ เป็นเจ้าจริงๆหรือเฉินเอ๋อเร็วให้แม่ดูเจ้าชัดๆเจ้าโตแล้วแม่เกือบจำเจ้าไม่ได้ แย่ละปัดป้องไปตามจิตสำนึก เฉินเอ๋อเจ้าคงโกรธที่ปีนั้นแม่จากเจ้าไปโดยไม่บอกลาใช่ไหม เด็กคนนี้สายตาที่มองข้าราวกับว่ามองคนแปลกหน้า เฉินเอ๋อเจ้าเข้าใจแม่ผิดไปแล้ว ปีนั้นคนตระกูลหลงมายังตระกูลกู่เล้าคุกคามชีวิตของเจ้าบีบบังคับให้นางกลับไป เจ้าเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งมัคคโอสถของตระกูลหลงจะแต่งงานกับคนธรรมดาได้อย่างไร ตามข้ากลับไปมิฉะนั้นข้าจะสังหารเจ้าสัตว์น้อยนั้น เพื่อที่เจ้าจะมีชีวิตอยู่หลายปีมานี้ แม่เจ้ากล้ำกลืนความเจ็บช้ำมาโดยตลอด จนกระทั่งพ่อได้พบนาง นางจึงเจรจาเงื่อนไขกับตระกูลหลง หากนางทะลวงผ่านนักขายปานลำดับ5ได้ใน1 ปี ตระกูลหลงจะต้องส่งคนไปช่วยเจ้าออกมาจากตระกูลลั่ว ทุกวันนี้แม่เจ้าฝึกฝนอย่างไม่คิดชีวิตมาโดยตลอดเพื่อเจ้า เลิกพูดได้แล้วเชียนหัว ดูท่านางทุกข์ทนทรมานมากจริงๆ ท่านพ่อท่านแม่เรื่องที่ผ่านมาก็ผ่านไป ผู้บุตรมารับพวกท่านแล้ว อี้หานเองก็คิดถึงท่านมาโดยตลอด ใครกันที่บังอาจทำร้ายปินเอ๋อของข้า หน่อยแน่ไอเด็กบ้านี้ เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าเป็นศัตรูผู้ใดอยู่ พี่สอง โปรดเมตตาด้วยเขาเป็นบุตรชายข้ากูเฉวียนเฉินเป็นคนตระกูลหลง ใส่หัวไปให้พ้นมันกล้าโจมตีเป็นเอ๋อวันนี้ข้าไม่สังหารมันไม่ได้ เห็นแก่ที่เจ้ายังมีคุณค่าต่อตระกูลหลงข้าจะไว้ชีวิตเจ้าเอาไว้ ไม่ ข้าจะไม่ให้ท่านโจมตีเขาเป็นอันขาด สากร คุณชายกูการแข่งกำลังจะเริ่มแล้ว จือเยี่ยนยังรอท่านอยู่นะ หากคุณชายกูผู้นี้สร้างปัญหาเสียเดี๋ยวนี้ เกรงว่ารัฐว่านกูจักต้องวุ่นวายกันใหญ่แน่ ประมุขหานคุณชายกูท่านนี้ท่านไม่อาจทำลายได้ ไม่สู้ให้หน้าข้าผู้แซ่สีสักครั้งพักรบกันก่อนเป็นอย่างไร ฮ่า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 ที่แท้ไอเด็กที่ไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำยั่วยุตระกูลหานก็คือมัน ไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำอย่างนั้นเหรอ หือกบในกะลา นี่เจ้า ปินเอ๋อ ปินเอ๋อเจ้าเป็นยังไงบ้าง ฮึมเห็นแก่ประมุขเฉหลังจากที่เจ้าแข่งเสร็จจะมาชำระบัญชีกับเจ้า หวังว่าลูกเจ้าจะมีชีวิตรอดจนถึงตอนนั้น เวทีการแข่งสำนักสลานล้มนี้ก็บ้าเกินไปกระมังทำลายลัทธิเพิงโหมที่ไม่เข้าสันได้ก็กล้ามายั่วยุตระกูลหานนี่มันยั่วยุตระกูลหานเสียที่ไหนเห็นได้ชัดว่าไม่เอาข่มกำลังของรัฐว่านกูแล้วอยู่ในสายตา ดูว่าวันนี้มันจะตายอย่างไร คุณชายกู เริ่มการประลองยุทธไม่นึกว่าเจ้าจะขึ้นมาจริงๆค่อนข้างกล้าหาญเลยนี่แต่วันนี้ข้าจะทำให้เจ้าล่วงรู้ผลของการล่วงเกินข้าอย่า พูดมากเสียจริง โทษทีข้ากำลังรีบ ไอ้งี่เง่ากล้าโดดลงจากเวทีอยากจะหนีงั้นเหรอตามกฎลาดบ้านกูหากมีการบัญญัติสัญญาเป็นตายผู้ที่กล้าหลบหนีจากการประลองยุทธจะได้รับการลงทัณฑ์จากทุกคน อะไรกันโมเอ๋อ ท่านพ่อค่ะโมเอ๋ออย่าเพิ่งพูด นี่มันเป็นไปได้ยังไงเมื่อกี้กระทั่งข้าก็เห็นไม่ชัดว่ามันลงมือยังไง ก็บอกแล้วว่าข้ากำลังรีบต่อไปก็ ถึงตาเจ้าแล้วกะมัง เอ๋เจ้าเด็กนี่มันอะไรกัน